สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ 23 ธันวาคมนะคะสำหรับวันนี้ราคาทองคำก็แกว่งแคบนะคะ แล้วก็ปริมาณ volume ก็เบาบางมากนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะ ปริมาณการซื้อขายก็เบาบางมาก เปิดตลาดที่ 1,071 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,071 ถึง 1,075 นะคะสำหรับข่าวก็มีเรื่องธนาคารกลางรัสเซียและจีนก็เพิ่มการถือครองทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยในเดือนที่แล้ว ธนาคารกลางรัสเซียก็ซื้อทองคำเพิ่มขึ้น 22 ตันนะคะ ส่วนจีนก็ซื้อเพิ่มขึ้น 21 ตันสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ก็จะมีค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าในวันศุกร์ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยเร่งประกาศตัวเลขออกมา วันช่วง สองทุ่มครึ่งนะคะ มียอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภค รายได้รายจ่ายส่วนบุคคล 4 ทุ่มยอดขายบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยมหาลัยมิชิแกนนะคะ แล้วก็เงินเฟ้อโดยมหาลัยมิชิแกน ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็มีการพักตัวลงมานะคะ โดยแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวออกทางด้านข้างนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆสำหรับแนวรับจะมีที่ 1,070 แล้วก็ 1,064 นะคะ แนวต้านมีที่ 1,080 แล้วก็ 1,088 ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แล้วถ้าเบรกออกจากกรอบก็ให้ follow สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ